นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทิฏเฐ ธัมเม จะ โย อัตโถ โย อัตโถ สัมปะรายิโก อัฏฐาภิสสะมายา ธีโร ปัณฑิโตติ ปะวุจจะติ อัปปะมัตตัง ปะสังสันติ ปุญญะกิริยาติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายมวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำฟังถี่เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ เฮาจักไขบอกเล่าหื้อฮู้เก๊ากองดี จักเป๋นประโยชน์มีแก่ต๋น คือยามอยู่เมืองคนโลกใต้ จักปาหื้อได้ป๊นจากตางตุ๊กข์ยากจุประก๋าน ได้สุขบานบ่ขาด ตั้งแต่จาติปัจจุบันเถิงดับขันธ์ภาคหน้า บ่ตกต่ำจ๊าเคียงขี ได้สวัสดีจื้นจ้อย บ่ต่ำก้อยเคียงกา ขอศรัทธามวลหมู่ จุ่งพร่ำฮู้ยาวไปบัดนี้แด่เต๊อะ สัตถา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นเป๋นเก๊าศาสนา สอนสัตตาโลกใต้เปื้อหื้อได้สวัสดี ไว้เว้นหนีป๊นจากตางตุ๊กข์ยากนานา ก็ได้เอาคาถาบทนี้มากล่าวจี้สอนไขว่าคนผู้ใดมีไว้จักบ่ยากไร้เคียงกา คนอนาถากั้นอยากจักป๊นจากเคียงขี จุมคนมีมั่งเต้าซ้ำมีกว่าเก่าถมหนา พระเตสนาผายโผดบอกประโยชน์ปัจจุบันหื้อได้หันแจ้งถี่ มีอยู่สี่ประก๋านอันอุราบ่ไร้ คือหากมาได้อุอากาสะอุฏฐานะสัมปทานั้นไส้ หื้อมีเปียรจะใจ๋อดสา กระตำก๋านนานาหลายหลาก เถิงจักลำบากเปียงใด หื้อกระตำไปบ่ค้าน บ่ไปย้านกั๋วก๋าน บ่เอ็นยานละตอด หื้อเมี้ยนจอดต๋ามดี บ่ละหนีก๋างหน บ่อ้างฝนอ้างน้ำ บ่อ้างค่ำแลงงาย บ่อ้างขวายอ้างเจ๊า อดสาเต้ากระตำไป ก๋านงานใดก็แล้ว บ่กาดแก้วเสียเปียน ตังก๋านฮ่ำเฮียนกู้อย่าง บ่ละห่างหนีไก๋ อดสาเฮียนไปจะใจ๋ บ่ละไว้วางลา คนมีอดสาดังนี้ เถิงเมื่อก่อนกี้ตุ๊กข์ยาก จักป๊นจากตางผาน ได้เจยบานค่ำเจ๊า มูลมั่งเต้าเป๋นดี โภคามีจ่ายใจ๊ บ่ยากไร้เคียงกาแลนา ปันดังคนบ่มีเปียร ขี้คร้านกึ๊ดไปย้านกั๋วก๋าน เยียะเอ็นยานนาขี้คร้าน บ่สร้างก่อพระหนี ก๋านตั๋วมีละไว้แอ่วบ้านเหนือใต้ ใจ๋บ่จดเจียละขว้าง มักกล่าวอ้างนานา กั๋นนายามเจ๊ามาก็ว่าหนาว เอาไว้เติงยามมาขวาย กั๋นฮอดยามงายแดดออกก็อ้างว่าฮ้อน ล้ำหมอกนำหนา เอาไว้ตะวันดาบ่ายค่อน แดดหายฮ้อนจักไป กั๋นตะวันใสค่ำเจ๊าก็อ้างว่าค่ำลาจ๋นต๋า เถิงวันพูกมาเมียเจ๊าก้อยตั้งเก๊ายามดี ไขว่าตี้กล่าวอ้าง มีต่างๆ นานา เถิงวันพูกมาสู่ฮอดก็ออดออด อื้อค้างไขกำวางกล่าวถ้อยมีบ่น้อยหลายอัน เต้าพัดวันจะใจ๋บ่ห่อนได้กระตำก๋านอันคนตุ๊กข์ผานยากไร้ มีแต่ไท้ขกูลจักมั่งมูลนั้นเล่า บ่ห่อนเต้าจักมี ต๋นนาเคียงขี่จ่องห้อยตุ๊กข์ต่ำก้อยอนาถา ซ้ำบ่อดสาขี้คร้านอยู่แต่บ้านได้ได้ บ่ขงขวายสร้างก่อตุ๊กข์ซ้ำปอถมนา อนาถากว่าเก่าได้ไม่เอาเคียงขี่ ส่วนคนมีมั่งเต้ามาแต่เก๊าปิต๋า บ่อดสาขี้คร้านมักดื้อด้านนอนวาน บ่ผายผันก่อสร้างมักกล่าวอ้างนานา สัมปติหนาหลายแหล่มาตั้งแต่เดิมอ่อน จักหมายถอนเตี้ยน้อยได้ต่ำก้อยไปลูนแลนา ส่วนนาคนขกูลมั่งเต้ามาแต่เก๊า ตานายหากเปียรหลาย บ่ย้านนาเงินซ้ำปานถมหนา ส่วนคนอนาถายากไร้ก็จักป๊นได้ตางผาน เงินคำคานตื้อโกฏิมีนักโสดเหลือหลาย ย่อมสมหมายกู้เจียดังใฝ่เอื้อคะนิ่งในบทถัดไปนั้นไส้ คือหากมาได้อารักขสัมปทา เข้าของหามานั้นโสด ฮู้ใจ๊เป๋นประโยชน์กับตั๋ว บ่ปาโลจ๋องหอย ใจ๊ตังหอยปาลา ฮู้ฮักษาเมียดไว้ บ่เอาใจ๊ผิดธรรม จุมเงินคำหลั่งเข้ามูลมั่งเต้าเป๋นดี โภคามีบ่ไร้ ดูตั้งใจ๋ต๋ามใจ๋ บทถัดไปนั้นโสด พระเจ้าโผดเตสนาว่า กัลยาณมิตตตา นั้นนาเล่าสอนคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ว่าแม่นจักมีโภคาหลาย ใจ๊ใจ๊บ่ยากไร้สันใด กั๋นว่าไปใฝ่หอย คบมาคนถ่อยสามาน มีสันดานกาหยาบ กระตำบาปตึงวัน จักปาหวั่นจ่องก้องลงสู่ห้องอบาย เขาว่าของหลายแต่ก่อนก็จักผ่อนบางต๋า มิตรดังนี้นาถ่อยไล่ มักเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ยามมีภัยบ่เหลียวเตียมก้ำ มักไขกำ มักไขกำลืมมาเล่า อู้แต่เรื่องเก่าหนหลัง ก็เปียหวังอยากได้เข้าของน้อยใหญ่เฮาไป ยามต่อหน้าก็ไขกำดี ลับหลังมีศอกกอก จ๋ำเล่าออกนินตา มักจักปาไปสู่ในตี้อยู่เคียงขี ยามเฮามีก็จื้นจ้อย เมื่อเฮาได้ตกถอยก็หายต๋า มิตรดังนี้นาจี้บอกเป๋นมิตรปอกหลอก ตำจ้าใผบ่ถ้าหวังของ เอามาเป๋นเปียนป้องเตียมใจ๋ ดังโบราณไขว่าไว้ ว่ายามเมื่อเฮาได้เป๋นดี สหายมีแวดซ่องเป๋นเปียนป้องบริวาร ยามเฮาตกผานตำจ้า เขาก็บิดหน้าหายหนี เปื้อนกิ๋นมีหลายหลาก เปื้อนต๋ายหายากนำหนา โบราณจ๋าว่าแม่นไขเป๋นแก่นหันห น ว่าจักคบคนหื้อผ่อหน้ากั๋น จักซื้อเสื้อผ้าหื้อผ่อเนื้อ จักสมใฝ่เอื้อคะนิ่งในแลนา พร่ำเกล่าวว่า อันว่าพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าสอนคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ว่าหื้อคบแต่สหายมิตรแก้ว จักปาหื้อกาดแก้วพญามิตรดังนี้นา เลิศล้ำมักไขจ๋าพร่ำบอกกล่าวหื้อฮู้ข่าวกองดี เข้าของมีมากน้อย ก็ใฝ่ห้อยปั๋นเฮา ก๋านหนักเบาน้อยมาก ก็บ่ละผากเฮาลา เฮาเคียงก๋าเอาไม้ หรือยากไร้เคียงขี หรือยามมีภัยมาฮอด ก็บ่ละตอดหนีไก๋ ยามเอาใจ๋หวังข้องดังปี้น้องวงศา มิตรนาดังนี้นา กล่าวแก้ หากเป๋นมิตรแต๊สหายคำ ย่อมจักนำป๊นจากตางตุ๊กข์ยากจุประก๋านแลนา บทถัดไปนั้นไส้ คือหากมาได้ สัมมาจีวิตตา อันเข้าของหามาได้ หื้อจ่ายใจ๊ต๋ามลายส่วนนึ่งนั้นหมายบอกเล่า เอาใจ๊หนี้เก่าติดมาส่วนนึ่งนั้นนาใฝ่ห้อย เอาขว้างจ่องห้อยหูเหวส่วนนึ่งนั้นเหลียวกล่าวอู้หื้อต้านกู้ยืมไปส่วนนึ่งนั้นไว้ฝังไว้กับดิน ได้กิ๋นใจ๊ปายลูนเปียเป๋นกุณปายหน้า บ่หื้อต่ำจ๊าเคียงกา อันว่าหนี้ติดมานั้นเล่า คือป้อแม่เจ้าตังสอง ได้อดสาปองใฝ่ห้อย เลี้ยงเฮามาแต่น้อย จูหนุนกวนแตนกุณป้อแม่ โดยใจ๋เผื่อแผ่ยินดี เสียผ้ามีข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย ควรนำไปยอยื่น โดยใจ๋จื้นเจยบาน เมื่อต้านเถิงวัยยะก๋านเฒ่าแก่ หรือเปียตี้แผ่ลุ่มลา ก็เซาะหายาหาหมอ บ่รีรอเนิ่นจ๊า กั๋นกำกามาตันได้ดับขันธ์กาผาก ได้เลิกซากส่งสก๋าน กระตำบุญตานหยาดน้ำอุทิศธรรมไปหาปราชญ์ไขจ๋ากล่าวจี้ว่าเฮาได้คืนนี้ติดต๋นแลนา ส่วนนึ่งเอาขว้างลงเหว นั้นนาไส้ คือเอาใจ๊จ่ายกองดีเลี้ยงอินทรีย์คำเจ้า หื้อตั๋วเก่าเจยบาน แลกอาหารข้าวน้ำวัตถุพร่ำนานา ส่วนนึ่งจ๋ากล่าวอู้หื้อต้านกู้ยืมไป จักจ๋าไขกล่าวถ้อย คือเลี้ยงลูกน้อยบุตต๋ายามเด็กขาน้อยอ่อน บ่หื้อหย่อนกองดี ตังตางเฮียนมีหลายหลาก ตางธรรมมากนำหนา ตางโลกาโลกใต้ หื้อลูกได้เฮียนไป กาละไว้ขึ้นใหญ่ เลี้ยงลูกแก้วต๋ามมีเป๋นกองดี กล่าวอู้จื้อว่าหื้อต้านกู้ยืมไปนั้นแลนา แถมส่วนนึ่งนั้นนา เอาฝังไว้ เอาไว้ใจ๊วันลูน คือกระตำบุญใส่บาตร บ่ประมาทตางตาน หื้อได้เจยบานไปหน้า บ่หื้อได้ต่ำจ๊าเคียงขี ศรัทธามีมวลหมู่ได้พร่ำฮู้คาถา อุอากาสะอุฏฐานะสัมปทา เป๋นเก๊าสอนคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย อุตสาหะหมายบากบั่น หื้อมีความหมั่นก๋านงาน บ่เอ็นยานละไว้ อารักขะสัมปทานั้นไส้ ติดต่อมีทรัพย์อันใดหื้อผ่อฮักษา กัลยาณมิตตตาผ่องแผ้ว หื้อมีมิตรแก้วกับต๋น อย่าเมาวนต่ำจ๊ากับคนหยาบกา ปาลาสมะจีวิตากล่าวถ้อย มีทรัพย์มากน้อยนั้นไส้ หื้อฮู้ใจ๊จ่ายกองดีเลี้ยงอินทรีย์ตั๋วเก่า ตังลูกเต้าเมียแป๋งบ่แสวงตังเล่น อันเป๋นเส้นเคียงขี คาถามีดังนี้ดังกล่าวจี้ไขมานั้นแลนา ศรัทธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้บอกเล่าไขปันบอกยังประโยชน์ปัจจุบันดังนี้ พระยังกล่าวจี้ผายโพธ บอกยังประโยชน์ไปหน้าว่ายามอยู่ลุ่มฟ้าโลกา อย่าได้ละสาประมาท หื้อหมั่นกึ๊ดขวาดคะนิ่งหมายเถิงยามเมื่อเฮาต๋ายกาพราก ดับเจียดับจิตจากเมืองคน จักหื้อได้เอาต๋นไปเกิดตี้ผาเสริฐเกษมสลีสันใดดีนั้นไส้ พระตี้ไหว้หากเตสนา ไว้ว่าศรัทธาสัมปทา สีลสัมปทา จาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทา สี่ประก๋านนี้นา เฮาจักจี้หื้อเสี้ยง ตี้สังกาศรัทธาสัมปทานั้นไส้ จื้อว่าพระตี้ไหว้สัพพัญญูโลกวิทู ฮู้แจ้ง ฮู้ยังแห่งก๋องธรรม ฮู้แล้วจักจุ่งนำกล่าวถ้อย หื้อสัตว์ใหญ่น้อยสงสารสู่นิพพานเวียงแก้ว เป๋นตี้แล้วเคียงกา เจื้อว่าสัตตาโลกใต้มีกรรมไว้ ใผมันยามบาปตันตอบสาย ย่อมมาตกฮ้ายเคียงขี ได้สวัสดีค่ำเจ๊า ย้อนบุญเก่าแต่ไฮ้อันสร้างไว้ นำมาสีลสัมปทาติดต่อ หื้อมีศีลก่อกับต๋น มีใจ๋กังวล มีใจ๋กั๋วตางบาป บ่กล้าหยาบปาลา ศีลจักปาหื้อได้สุขโลกใต้เมียงคน สุขเมียงมาคนจั๊นฟ้า สุขแหล่งลาเนรปาน จาคะสัมปทาหมั่นหื้อเตตาน อย่าขาดอย่าประมาทลาสา ปัญญาสัมปทาฮู้แจ้งฮู้ยังแห่งก๋องธรรม ตางมัวดำเอาไม้ก็เว้นไว้หนีไก๋ ตางสวรรค์มีจื้นจ้อย มนต์หกถ้อยเคียงกา ดังเตสนามานี้โสด จื้อว่าประโยชน์ไปลูน ได้เป๋นกุณเมียซ้อย ยามเมียเฮากาดก้อยต๋ายไปนา บุญใสส่งยู้เตี้ยงได้ไปสู่เมียงสวรรค์ ได้สุขคืนวันค่ำเจ๊าบ่ยาจะแลนา ศรัทธาหญิงจายมวลหมู่ได้พร่ำฮู้ต๋ามธรรมใส่ใจ๋จ๋ำแต่เก๊า หะลาบต่อเต้าหึงปาย ว่ามีเปียรหลายจะใจ๊ย่อมหาได้ เงินคำเข้าของมีหนานำเก็บกวาด บ่ประมาทลาสา ฮู้นำมาใจ๊ใจ๊เคียเลี้ยงขาบใส่อินทรีย์ มีมิตรดีล้ำเลิศ ผละเกิดเตียมตัน จื้อว่าประโยชน์ปัจจุบัน กล่าวจี้ฮู้แจ้งถี่หันใสแลนา ศรัทธามีจุเมียใจ๋ยั้งเจียเจยบาน ศีลเจียงคานสะอาดบ่ได้ขาดฮักษา มีสัมปติได้นาน้อยมากก็บริจาคเตตาน ปัญญาญาณฮู้แจ้ง เป๋นเก๊าแห่งสุขี ได้สวัสดีไปหน้าบ่ต่ำจ๊า เคียงกาพระเตสนาผายโผด บอกประโยชน์ไปลูนหื้อเป๋นกุณจ่องห้อยแก่คนใหญ่น้อยหญิงจาย ยามเมื่อเฮาต๋ายกล้าพรากดับจิตจากเมืองคน ย่อมเอาต๋นไปเกิดตี้จั๊นฟ้าเลิศโขงสวรรค์ บ่ยาจาแลนา นิฏฐิตัง ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุยังสบายจาตินี้ สุขีจาติหน้า ก็บังคมสมเร็จสละเด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล